สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะครับ วันนี้พบกับ Kru'Beer ในวิชาคอมพิวเตอร์อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในบทเรียน เรื่องรู้จักโปรแกรมตารางนะครับ หรือโปรแกรม Microsoft Excel นั่นเองครับ เราไปกันเลยครับ โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ เป็นโปรแกรมหนึ่งที่อยู่ในชุดโปรแกรม Microsoft Office ซึ่งโปรแกรม Microsoft Excel นี้มีชื่อเสียงในการคำนวณเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ การทำบัญชี การทำงานของโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ใช้ตารางตามแนวนอนและแนวตั้ง เป็นหลัก ซึ่งเราเรียกโปรแกรมในลักษณะนี้ว่า Spreadsheet นะครับ มีความสามารถหลัก 3 ด้านคือ คำนวณ สร้างแผนภูมิ และฐานข้อมูลครับ หลักการทำงานของโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ไฟล์ของ Excel นั้นเปรียบเสมือนกับหนังสือหนึ่งเล่ม ซึ่งประกอบด้วยหน้าหลายๆหน้า ไฟล์ของ Excel เราเรียกว่าสมุดงานนะครับ ในแต่ละหน้า เรียกว่าเป็นแผ่นงาน ในแต่ละแผ่นงานนั้นจะแบ่งออกเป็นตาราง ซึ่งประกอบไปด้วยช่องตารางจำนวนมาก ซึ่งเรียกมันว่าเซลล์นะครับ เซลล์คือส่วนตัดกันของแถวและคอลัมน์ ในงานหนึ่งงานของ Excel นะครับ จะมีแถวทั้งหมด 148,576 แถว และจะมีคอลัมน์ทั้งหมด 16,384 แถวนะครับ ซึ่งเรียงตามตัวอักษรพยัญชนะภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ A จนถึง Z และต่อด้วย AA จนถึง AZ BA จนถึง BZ จนสุดท้ายคือ XFD นะครับ ในสมุดงานหนึ่งจะมีแผ่นงานได้จำนวนมาก ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับหน่วยความจำที่มีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ในแต่ละช่องตารางหรือเซลล์จะบรรจุข้อมูลต่างๆ เราพิมพ์ข้อมูลลงในช่องตารางแต่ละช่อง เช่น พิมพ์ข้อความ พิมพ์ตัวเลข เมื่อเวลาจะอ้างอิงถึงข้อมูล เราก็อ้างอิงถึงช่องตาราง โดยการระบุคอลัมน์และแถว เช่นครับ B4 หมายถึงช่องตารางที่ตรงกับคอลัมน์ B และแถวที่ 4 ครับ ดังรูปนี้เลยนะครับ ส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ แถบที่ 1 แถบชื่อเรื่องหรือ Title Bar นะครับ เป็นส่วนบนของหน้าต่าง ซึ่งใช้ในการแสดงชื่อของโปรแกรมและชื่อสมุดงาน 2. แถบเครื่องมือด่วนหรือ Quick Access Toolbar เป็นแถบเครื่องมือด่วน เป็นแถบเครื่องมือที่รวมปุ่มคำสั่งที่ใช้บ่อยๆ แถบที่ 3 นะครับ แถบควบคุมหน้าต่างโปรแกรมหรือ Control Bar ใช้สำหรับควบคุมการทำงานของโปรแกรม มี 3 ปุ่มคือ ปุ่มย่อ ปุ่มหน้าต่าง ขยายหน้าต่าง และปุ่มปิดครับ 4. Ribbon เป็นส่วนที่แสดงคำสั่งทั้งหมดของโปรแกรม 5. แถบสูตรหรือ Formula Bar นะครับ เป็นส่วนที่ใช้ในการพิมพ์ข้อมูลหรือสูตรการทำงานที่จะป้อนเข้าสู่ Excel หรือแสดงข้อมูลที่กำลังแก้ไขอยู่ แถบที่ 6 นะครับ กล่องชื่อหรือ Name Box ใช้สำหรับแสดงตำแหน่งเซลล์หรือชื่อกลุ่มเซลล์นะครับ 7. พื้นที่การทำงานหรือ Worksheet เป็นพื้นที่ของแผ่นงานที่เราสร้างหรือเรียกใช้ ซึ่งจะแสดงแผ่นงานชื่อชีต1นะครับ 8 นะครับ แถบสถานะหรือ Status Bar เป็นแถบล่างสุดของโปรแกรมของหน้าต่าง ด้านซ้ายจะแสดงสถานะการทำงานของคำสั่ง ที่เราเรียกใช้ด้านขวาจะแสดงปุ่มการเลือกมุมมองของหน้าจอครับ ในส่วนของการเปิดการปิดโปรแกรมนะครับ การเรียกใช้โปรแกรม เราจะมาดูกันอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 ไปที่ปุ่ม Start เลือก All Program ต่อไปนะครับให้เราค้นหาคำว่า Microsoft Office ซึ่งในแต่ละเครื่องนะครับอาจจะมีเวอร์ชันที่แตกต่างกัน อย่างตัวอย่างนะครับของครูจะเป็นเวอร์ชัน 2013 นะครับ เราก็กดไป เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับ จะแสดงโปรแกรมในชุดโปรแกรม Microsoft Office ให้เรานะครับ เราก็เลือกที่โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ลักษณะจะเป็นสีเขียวนะครับ ตัว X สีเขียว นี่ก็จะเป็นการเข้าใช้โปรแกรมในวิธีที่ 1 นะครับ วิธีที่ 2 นะครับ เราค้นหาไอคอนของโปรแกรมนะครับ ซึ่งจะอยู่บนหน้าจอของเรา หากเครื่องไหนที่เราเอาไปไว้บนหน้าจอนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นการเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Excel ทั้ง 2 แบบนะครับ ครับในส่วนของบทเรียนวันนี้นะครับ เรื่องโปรแกรมตารางหรือ Microsoft Excel นะครับ เราก็ได้เรียนรู้ในความหมายนะครับ ได้เห็นถึงส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ในส่วนต่างๆ ซึ่งมีส่วนการทำงานที่หลากหลายนะครับ มีช่องเซลล์ช่องตาราง ช่องแถวที่เยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งแตกต่างจากโปรแกรมที่เราเคยใช้ที่เราเคยเรียนมาก่อน หรือนักเรียนบางคนก็อาจจะเคยใช้มาบ้างแล้วสำหรับนักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านนะครับ หากนักเรียนมีคอมพิวเตอร์ที่บ้าน นักเรียนก็สามารถลองศึกษาด้วยตนเองได้ก่อนนะครับเราอาจจะดูจาก YouTube หรือให้ผู้ปกครองพ่อแม่ของเราเป็นคนสอนให้กับเรานะครับสำหรับเนื้อหาในบทเรียนในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันบทเรียนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ